สองสาม BrawNy City
ฉันเป็น ที่อยากดูแล ขอแค่เพียงมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่ง ไหน ตอบแทนมาให้ฉัน ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจของเธอ ฝากความทำดีให้ฉัน ขอแค่เพียงใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด สุดยอดเลยครับนครพนม
หัวเราะและร้องไห้ แม้เธอจะไม่หันมาฉันยังเฝ้ามองทุกวัน ได้เฝ้าดูมา มันก็ยังพอใจ ไม่หวังให้เธอมีใจ ไม่หวังถ้าเธอมีใคร ไม่หวังยืนไกลๆไม่ต้องการร้องขอ ได้ยืนอยู่บนพื้นดินพื้นเดียวกับเธอก็พอ ฉันก็มีความสุข อยู่กับฝันของฉันเท่านี้ นอกสายตา ของเธอ ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองมาทางนี้ สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
ฉันก็ต้องไป ไป ต้องไป Ooh yeah ก็ต้องไป หนึ่งสองสามเฮ้ หนึ่งสองสาม สุดยอดเลย
ไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่แคทแล้วก็พี่ปีเตอร์จะมา
Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวนะคะก้าวเข้าสู่
สุดยอดมากนะนครพนม
ปีใหม่
ขอเสียงนครพนม
โอ้
มา
ในตอนนี้ก็ให้กับทุกท่านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะของพลุของเราที่ ยิ่งใหญ่ตระการตาสวยงามมากๆค่ะ
โอ้โหและนี่คือประวัติศาสตร์อีกหนึ่งหน้าของนครพนมของเราในงานนครพนม
โอ้
Window Festival ตอน
จงขอสีสันประกายแสง โอ้โห เป็นการนะคะเริ่มต้นปีใหม่นะที่ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆค่ะ
และเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อยู่บนเวทีบันทึกภาพอีกสักครู่หนึ่งครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้บันทึกภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนครับเพราะว่ายังมาสนุกกันต่อนะฮะ
วันนี้เรายังมีนะดีเจ
กับ ไลน์ดีเจ
ต่อกันแบบยาวๆของค่ำคืนนี้กันเลย ว้าวโอ้โห
โอ้โห ด้านหลังก็มีโค้งสุดยอดมากฮะ
สวยงามมากๆค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะศิลปินของเรานะคะคุณแคทรียา อิงลิชนะคะและคุณปีเตอร์คอร์ปนะคะ director ของเราด้วยที่มาอยู่ร่วมสร้างสรรค์แล้วก็ร่วมในการนับถอยหลังยาวๆพร้อมๆกันในครั้งนี้นั่นเอง โอ้
แน่นอนครับว่าตอนนี้เราเริ่มคริสต์ศักราชใหม่ สองพันยี่สิบห้า พุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการที่นี่ที่จังหวัดนคร เย้ เอ่อพูดยังไม่จบเลยฮะผมพูดจนจะหมดเสียงแล้วฮะ
ยิ่งใหญ่อลังการของจริงนะคะบอกแล้วว่าเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษของเรา
สุดยอดมากเลยนะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผู้ใหญ่ใจดี
แล้วก็ อย่าลืมนะเดี๋ยวเราจะมีสนุกกันต่อยาวๆนะคะบนบริเวณเวทีแห่งนี้อย่าเพิ่งรีบกลับนะมาร่วมในการเฉลิมฉลองพร้อมๆกันค่ะโอ้โห
โอ้ โอ้โห
ว้าว
ยิ่งใหญ่ สุดยอดมากฮะ
สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศนะที่จะทำให้ ใครหลายๆท่านนะคะประทับใจกันอีกยาวนานกันเลยทีเดียวค่ะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอ
ยังไม่หมดยังไม่หมดฮะ
โอ้โห
สุดท้าย
เชฟ
เย้ ยังยังยัง
ว้าว
โอ้โหนี่นะฮะคือความยิ่งใหญ่ความร่วมมือของจังหวัดนครพนมของเราไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐองค์กรและเอกชน
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือพวกเราชาวจังหวัดนครพนมทุกๆคนครับผม
และทุกท่านที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมด้วยนะคะถือว่าในปีนี้เต็มไปด้วยทั้งความอบอุ่นความสุขและก็ความสนุกนะคะก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่กันแล้ว ว้าว
เออ
พลุยังไม่หมดนะคะ
ไม่หยุดเลย สุดยอดมาก เอาล่ะตอนนี้ เราชมความสวยงามของบรรยากาศ เกิดอะไรขึ้นพี่ครับ เก็บเข้ามาแล้วโอ้โหมาไกลมากนะฮะ